มาเบิ่งทะเลกัน เช็คสภาพน้ำ เช็คสภาพหมาย ไป ฮอดหมายแล้ว น้ำลง ต้องถ่าน้ำขึ้นมื้อแลงพุ้นละ จัก 4 โมงแลงน้ำขึ้น หมายงามงาม หมายสวย ถ้าน้ำขึ้นแล้วมาตกปลาทรายกันเฮา ไป เตรียมของไว้ มาเช็คเบิ่งว่ามีหินบ่ เฮากันตอนน้ำลงนี่แหละ มันเป็นโอกาสให้เฮามาหาเช็คเบิ่งว่าหม่องใดสิมีหินเนาะ สิมาตกหม่องใดได้ นี่นำหน้าปากอ่าวจังซี่นี่ ปลาทรายนี่หลายนี่ ปากอ่าวแบบนี้ ฮอดหมายแล้ว น้ำลง ต้องถ่าน้ำขึ้นมื้อแลงพุ้นละ จัก 4 โมงแลงน้ำขึ้น หมายงามงาม หมายสวย ถ้าน้ำขึ้นแล้วมาตกปลาทรายกันเฮา ไป เตรียมของไว้ มาล่าปลากันมื้อนี้ หาล่าปลาเห็ดโคน ปลาทราย เอาเบ็ดมาสองคัน ลงผลงานกัน แวบ ว้า มีตัวใหญ่ๆ เลย ส่ำด่างคันเบ็ดพุ้นละนี่ โอ้ ส่ำกับด่างคันเบ็ดพุ้นละ เดี๋ยวเลยแกงส้มกะแซ่บ ทอดกะแซ่บปลานี่ ไป ติดตามผลงานกันว่าสิได้อีกบ่ วิวบักอย่างใดเลย ว้า น้ำกำลังสิลง น้ำแห้งคัก วิวได้ วิวได้ ปลาก็ได้ ปลาก็งามๆ เลย ข้างไฟก็มี ปลาทรายนี่ตัวเป่งๆ เลย สุดยอด ไปเฮ็ดเมนูกินกันเนาะ มาอีกแล้ว ปิดงาน ปิดงาน กำลังเก็บเบ็ดพอดี โอ้โห ส่ำฝ่ามือเลยพี่ สวยๆ ปิดงานพอดี กำลังจับปลายังวะ